สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึง Darwin Nunez เป็นกองหน้าลำดับที่เท่าไหร่นะครับ คือจากฟอร์มการเล่นล่าสุดนะครับนัดที่ผ่านมานัดเอฟเอครับผมคิดว่าแกน่าจะความมั่นใจหดหายไปอีกแล้วครับคือหายบ่อยมาก หายบ่อยเหลือเกินความมั่นใจหายบ่อยหายง่ายเหลือเกินความมั่นใจของ Darwin Nunez ซึ่งพอหายปุ๊บเนี่ยมันส่งผลกับฟอร์มการเล่นของแกได้เห็นได้ชัดเนาะแม้จะมีส่วนร่วมกับเกมนะครับเยอะ แต่ว่าหลังๆก็ลดน้อยลงไปแล้วนะสำหรับผมนะไม่ค่อยจะมี Impact กับเกมมากเท่าไหร่แล้วนะ แต่สุดท้ายเลยนะครับการเป็นกองหน้าก็คือการยิงประตูผมชอบคำพูดของ ร็อบบี้ฟาวเลอร์นะครับอาจจะดูรุนแรงไปเนาะแต่ว่าสุดท้ายแล้วแกก็พูดถูกนะว่าคุณจะพุ่มแม้ คุณจะมาเทียบว่าคุณทุ่มเท ทดแทนได้ สุดท้ายและยิงสกอร์ไม่ได้นะครับคือสุดท้ายกองหน้าต้องยิงสกอร์แล้วก็มีความทุ่มเทเนี่ยมันเป็นพื้นฐานของนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนอยู่แล้วนะผมเห็นด้วยกับแกนะว่าสุดท้ายกองหน้าก็ต้องยิงประตูทีนี้เรามาจัดอันดับดูเนาะว่าในทีมตอนนี้นูนเยสอยู่ระดับที่เท่าไหร่เป็นตัวเลือกที่เท่าไหร่ดีกว่า สำหรับผมนะถ้าโจต้าฟิตนะครับตอนนี้กำลังไล่ระดับอยู่เนาะสำหรับผมนะก็คือโจต้าอันดับ1นะครับเพราะว่า แกทำได้ครับพักบอลอะไรอย่างเงี้ยยิงสกอร์คมนะครับอันดับ2ก็คือหลุยส์ ดิอาซนะครับหลังๆคือมีส่วนร่วมไม่แพ้กับนูนเยสความทุ่มเทไม่แพ้นูนเยสนะก่อนแต่ที่สำคัญคือสกอร์จบคมกว่านะครับแล้วอันดับ3ล่ะคือผมตอนเนี้ยเดิมทีแกอยู่อันดับ3เนาะนูนเยสนะสำหรับผมนะแต่ตอนนี้ผมคิดว่าคนที่น่าจะมาพอสูสีเบียดแกได้ก็คือตัวเจ้าหนู Jayden Danns นะครับผมว่าจากเกม FA ครับล่าสุดนะครับดูความมั่นใจการเล่นการพลิกบอลครองบอลเนาะแล้วก็ความมั่นใจในการจบสกอร์ มันดูดีกว่า Darwin Nunez ครับผมก็เลยคิดว่าถ้ามกรานี้มีทีมที่ยื่นขอซื้อนูนเยสในราคาที่ดีจริงๆเนี่ยผมคิดว่าดีไม่ดีอาจจะต้องปล่อยนะครับแล้วก็ เก็บเจเดนแดนไว้เป็นตัวเลือกที่อันดับที่3นะครับเนาะเพราะว่าสุดท้ายแล้วชาร์ลอตก็ต้องคิดนะว่าแดนส์เนี่ยจะปล่อยยืมหรือไม่เนาะเพราะว่าเพื่อไม่ขวางพัฒนาการของแกนะครับเนาะถ้าเก็บไว้ก็ต้องมีที่ลงนะครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสดีแล้วแหละที่จะปล่อย Darwin Nunez ถ้ามีคนซื้อเนาะเพราะสุดท้ายที่สุดกองหน้าแนวรุกต้องมี6คนตามที่ชาร์ลอตเคย คอมเมนต์ให้สัมภาษณ์ไปว่าแกอยากเก็บแนวรุกไว้ทั้งหมด6คนนะครับ ก็เลยต้องมาเลือกกันนะครับว่า จะปล่อยหรือไม่เนาะเพื่อนๆคิดว่าไงครับว่าควรจะ เห็นด้วยกับผมหรือไม่ที่จะให้ Jayden Danns เหนือกว่า Darwin Nunez ลองคอมเมนต์กันดูนะครับ